วันนี้มาเช้าจักหน่อยนะครับ วันนี้เสนอเมนูขวัญใจมหาชน ต้มเส้นร้อนๆ ครับ ยามเช้า นี่ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดดีแล้วใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลย เราใช้เส้นนะครับ นี่ทั้งหมดนี่ 2 หิ้วนะครับ โอ้ อีกหิ้วเลย 2 หิ้วครับ ไปเลย ไปเลย ส่วนหม้อนี้เราจะทำน้ำซุปนะครับ สามเกลอใส่ลงไปเลย เติมครับ น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปใส่ไปเลย ตามอัตราในซองเลยนะ ใส่หนึ่งซองก่อน เมื่อน้ำเดือดสุดๆ แล้ว เราใส่ชิคเก้นลงไปเลย เราจะทำการแพ็คเส้นนะครับ แยกน้ำ แยกเส้น ใส่วุ้นเส้นเข้าไปเลย
ถั่วงอกลงไปเลยครับ
ใส่ต้นหอม ใส่หอมเจียว ใส่หมูยอลงไปเลยนะครับ
ตามด้วยมัดเลยนะครับ มัดอย่างเดียวครับ หน้าที่ครับ
ขั้นตอนตักน้ำซุปนะครับ แยกใส่ถุงเลย